มันจะ พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันเสาร์ ของอาทิตย์ที่ 28 เทศกาลธรรมดา เป็นวันที่ 16 ตุลาคม และเป็นวันฉลองและบุญมการิตามาริอา อาลากอกพรหมจารี ซึ่งเป็น วัดองค์ประถมของ พระหนองบัวทองนะครับ พระเยซูเจ้าได้ประจักษ์แก่ท่านและบอกว่า พระองค์ทรงรักมนุษย์นักหนา แต่ถูกสนองด้วยความเมินเฉยการลืม ความจริงแล้ว ในทฤษฎี เราก็ต้องบอกว่าความรักจะตอบแทนด้วยสิ่งอื่นด้วยอะไรอื่นไม่ได้นอกจากด้วยความรักเท่านั้น พระเยซูเจ้าได้ให้ นักบุญได้มีโอกาสได้เห็น ในหัวใจของท่านของพระองค์นั้นมี หนาม ปักอยู่มากมายทีเดียว แล้วท่านนักบุญก็ถามว่าเป็นอะไรพระองค์บอกนั่นแหละคือบาปของมนุษยชาติ ที่เหมือนกับหนามทิ่มแทงหัวใจของพระองค์ เราคริสตชนจึงมีความศรัทธาต่อดวงพระทัยของพระเยซูเจ้าตามที่พระองค์ได้ ไขแสดงให้เราทราบ และเราก็ได้ฟื้นความเชื่อของเรา ทุกวันศุกร์ต้นเดือน แล้วก็ มีโอกาส บทสวดบทภาวนาพระเมตตาด้วยนะครับ พระวรสารวันนี้นั้นพระเยซูเจ้าตรัสว่า ทุกคนที่กล่าวร้ายต่อบุตรแห่งมนุษย์จะได้รับการอภัย แต่ผู้ที่กล่าวร้ายต่อพระจิตเจ้าจะไม่ได้รับการอภัยเลย นี่หมายความว่ายังไง พระจิตเจ้าเป็นผู้ช่วยให้เรามีมโนธรรมถูกต้อง และเราควรฟังเสียงของพระองค์ทุกวัน การที่เราไม่ฟังเสียงของมโนธรรม ก็คือไม่ฟังพระองค์นั้นน่ะ พระองค์ก็จะตรัสกับเราว่า แล้วแต่ลูกนะ แต่ลูกต้องรับผิดชอบความรอดของลูกเอง ถ้าลูกฝืนทำสิ่งที่ขัดกับมโนธรรมของลูก ลูกก็จะไม่รอด ในบทอ่านที่หนึ่งนั้นเราก็เห็นว่า พระสัญญาที่พระบิดาเจ้าประทานให้อับราฮัมและลูกหลานที่ว่า เขาจะได้ครอบครองโลกเป็นมรดกนั้น ไม่ได้เกิดขึ้นโดยธรรมบัญญัติ แต่เกิดขึ้นโดยความชอบธรรม อันเนื่องมาจากความเชื่อของอับราฮัม อับราฮัมเห็นความหวังในที่ที่คนอื่นไม่เห็น เพราะเขาเชื่อในพระเจ้า ความเชื่อในพระเจ้าทำให้อับราฮัมทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ ฉะนั้นเราจึงแยกออกว่าการทำตามน้ำพระทัยของพระองค์นั้น มันจะมาหลังจากที่เรามีความเชื่อ ที่แน่นแฟ้นแล้ว ก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ